ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เป้ย ปานวาดเข้าใจหัวอกเดียวกันโผล่แสดงตัวกลางไอจีธัญญ่า ธัญญาเรศหลังประกาศออกสื่อสามีเป๊กสัณชัยเลี้ยงเมียน้อยไว้ในบ้าน หลังจากที่สาวธัญญ่า ธัญญาเรศได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมา ยอมรับว่าสามีเป๊กสัณชัยเองตระกูลนั้นได้มีบ้านเล็กบ้านน้อย ซึ่งตนเองก็รับรู้มานาน แต่ที่ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวนั้นเพราะว่าหนึ่งในสาวของหนุ่มเป๊กได้เข้ามาระรานถึงลูกสาวน้องลียา และอยากแสดงตัวว่าตนเองนั้นเป็นเมียน้อยของสามี อีกทั้งยังมักจะออกมาโพสต์ข้อความเหน็บสาวธัญญ่าอยู่บ่อยครั้ง จนสาวธัญญ่านั้นทนไม่ไหวเดินขอคำปรึกษาจากทนายเจมส์ ล่าสุดนั้นหลังจากเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้น ทางด้านสาวธัญญ่าก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกสาวและหลานๆพร้อมกับข้อความว่าหมายกำลังใจ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้สาวธัญญ่าน่าเห็นอกเห็นใจมากเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ทางด้านสาวเป้ย ปานวาดก็โผล่คอมเมนต์กลางไอจีธัญญ่า ธัญญาเรศด้วยการโพสต์รูปอีโมจิรูปหัวใจหนึ่งดวง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวเป้ยนั้นก็เพิ่งผ่านปัญหาทำนองนี้เช่นเดียวกัน และก็แข็งแกร่งและผ่านมาได้ในที่สุด